ກະປູໂຕນີ້ ເຫັນຍັງເອົາ ແນວກິນເປັນອະໝົດນີ້. ສີມືລ້ວນໆ ຄົນນີ້ ແມ່ ໄດ້ເລີຍ ຢູ່ບໍ່?
ໂອ້
ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍ.
ຢ່າຈັບແນ່ໆ ມັນໄປໄດ້ ມັນໄປໄດ້ ເອົາຄັກໆ.
ນີ້ ໂອ້ ໂຕນີ້ໂຕໃຫຍ່ທຸກຄົນ.
ເບິ່ງຢູ່ ເຫັນບໍ່ໂຫ
ດອກລະ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ຊ່ອງ BaoThambanna ເກົ່າທຸກຄົນເດ້. ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຈະໄປຫາເລາະກ້ານກັນມື້ນີ້ນະ ໄປກັນນາຍພານເພິ່ນ ນາຍພານກ້ອງພາເອົາກ້ານມື້ນີ້ນະ. ໄປນຳເພິ່ນນີ້ ປູ້ ສ່ຳຊິເລາະທຸກຄົນເອີຍ ໜ້າຈະເກືອບແຈ້ງທຸກຄົນເອີຍ. <laughs> ໄປເບິ່ງ ບາງເທື່ອພໍໄດ້ພໍ້ນົກຄໍນົກຫຍັງທຸກຄົນເອີຍ ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນຕື່ມກັນທຸກຄົນເອີຍ. ທີແລກວ່າຈະນອນເລີຍທຸກຄົນເອີຍ.
ເລາະຫ້ວຍເລາະຮູແຫຼະ.
ເລາະຫ້ວຍພ້ອມບໍ່?
ເອີ.
ຫາເລາະເບິ່ງຫ້ວຍພ້ອມບໍ່? ນາຍພານບໍ່ນະ
ເທື່ອພໍໝູຍັງນ້ຳຕຳຈ້ອມໆມາເຊື່ອໄດ້ ໄປໄຫນ
ວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເອີ ໝູຍາມນີ້ມັນຫາກິນຕາມຫ້ວຍເດ້.
ເອີ ໝູຍາມນີ້ຫາກິນຕາມຫ້ວຍ ນາຍພານວ່າຄົນນີ້. ໄປ ອອກເດີນທາງກັນຄົນນີ້ ວ່າຊິພໍ້ຫຍັງໃນມື້ນີ້. ໄປນຳກັນສາມຄົນຄືເກົ່າທຸກຄົນເດ້. ສ່ວນນ້ອງໝານີ້ອາດຈະບໍ່ໄດ້ໄປ ນ້ອງໝານີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວ ປາແລ້ວບ່ອນແລ້ວ
ເຝົ້າແຄມ. ນ້ອງໝານີ້ ສາມໂຕ ສີ່ໂຕກັບລູກມັນຄົນນີ້. ໄປ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ເດີນທາງເລີຍຄົນນີ້. ອາລົມຮ້ອນຫ້ວຍເດ້ຄົນນີ້. ນີ້ສຽງຂຽດມະນາວຮ້ອງພ້ອມ ແຕ່ບໍ່ເຫັນກະໂຕມັນເທື່ອ. ສຽງຂຽດມະນາວ ຖ້າເຫັນກໍຊິເອົາຂຽດມະນາວເອົາທຸກຄົນ. ແຕ່ກົ້ນທີມງານຄົນນີ້ <laughs> ຫຼອດໄມ້ຫຼອດຕອກ. ໂອ້ ສຽງຂຽດມະນາວທຸກຄົນ. ແຕ່ເວລາເຂົ້າໄປໃກ້ແລ້ວງຽບທຸກຄົນເລີຍ ມັນຫຼັກ ເພາະມັນຮ້ອງຢູ່ໃນປ່າ. ກະປູໂຕນີ້ ປູຂາຍ ເອີ ປູຂາຍທຸກຄົນເອີຍ. ເຫັນຍັງເອົາແນວກິນເປັນອະໝົດທຸກຄົນເອີຍ. ໂອເຄ ໂອ້ ບໍ່ຖືກຊ້ຳ ຕົວນ້ອຍໂພດ ຕົວນ້ອຍໂພດ ສັບບໍ່ຖືກ. ເອົາເຂົ້າກັ້ງ ເອົາ ໂອ້
ຖືກເລີຍ
ຖືກແລ້ວບໍ່? ຖືກເລີຍ ບໍ່ຕິດແຫຼມມັນນ້ອຍໂພດເນາະ. ຕົວເຂົ້າກັ້ງພຸ້ນ.
ເຂົ້າຂອງ
ຈັບມາເລີຍ.
ເອີຍ ຈັບມາ.
ອໍ ทันบ่
โอ้บ่ได้ครับ
โอ้ตัวใหญ่แท้ เขียวมะนาวเขียวมะนาวทุกคน อ๋อบ่แม่นตีใหญ่แท้ คือตะโอด
เนี่ยละเนาะ
นี่เห็นกบเขาในนี่ทุกคนเลย หนามจะได้หลืบหิน เลิกอีหลีในหลืบหินนะ
โอ้มือจกบ่ถึง
เหิงเขาหลืบเลิกแล้ว
อยู่ไหนมันรู้
โอ้ หาโลการปูการป่าทุกคนเลย จะเป็นไงมาหิน
โอ้
บ่ได้ทุกคนเลย เห็นกบตัวใหญ่นะของยาเขาหลืบหินนะ
เสี่ยวแหลมเช่นมึง
แหลมเต็มบ่ นี่ คือมันเสียบกระเดงมาได้มีเด้
แอวแอวอะไรเนาะ
เออ พวก บ่ไม่เจอปลาคอแล้วทุกคน มาหินนี่สักอยู่บ่
เบิ่งลองก่อน
เอาเลย
หนึ่งสอง อุปสรรคอีกเทื่อวะ
โอ้โห ถือกบ่ บ่ถือก งมดู งมดูอยู่ในนี้
ไปเร็ว
บ่ถือกโอ้ปลาคอกั้งตัวบ่ใหญ่
ลง
อ๋อได้เด้ เห็นไหม ตึ๊บ บ่อยู่ เอาเลย
แล้วมันมุดไปใช่ไหม คือว่าขี้ดินนี่ก็ตัน
อ๋อ โอ้มือเก่าบ่นี่ เรียบร้อย นี่ โอ้กลัวเขาแหลมสักเนาะ จับออกก็ได้
มือห้างบ่ทุกก็จับได้
แหลมที่บ่ถึกเนาะ
แหลมนี่ก็คือว่าที่เลยเนาะ
แหลมที่สักบ่ถึกป่ามันตัวน้อยโพดน่ะ <laughs>
เข้าของ
บ่ถึก โอ้โหเสียดายปลาดุก บ่ถึกเสย อันนี้ ผลไม้ป่าทุกคนเลย
ลองชิมเบิ่ง
อันนี้มักซ่านเขากินสมก็ได้นี่นะ ส้ม
คล้ายๆรสมักแอปเปิ้ล
ออกส้มๆนะ อันนี้เขาไปกินส้มตำแจวจ้ำ เอิ้นมักซาน แต่บางชนเผ่าเอิ้นบ่คือกันเด้
เป็นยาสลายนิ้ว
บ่จะเอิ้นยาเอิ้นหมากหยังเอิ้นนะ
หมากซาน
มักซานคือกันบ่
เออ
<laughs> ส้มๆเนาะ
อันนี้น่ะ เว้าเป็นภาษาเหนือเนาะ เว้าเป็นภาษาแถวเวียง หมากว่าซานนั่นนะ
นี่ ร้อยนี่ นี่เห็นบ่ทุกคน นี่
อืม
สีมือล้วนๆ ทุกคนเลย ร้อยได้ ปูกับปู เอ้ย ร้อย นี่
ปลานี่ปลา ปลา ปลา เอาไหม เอาไหม เอาไหม
ได้เลย อยู่บ่
โอ้
โอ้ เรียบร้อย
อย่าจับแน่ๆ มันไปได้ มันไปได้ เอาคักๆ
นี่ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคน
เบิ่งดู ชื่อใส่มันน่ะ
นี่ถือกระโตเลยนะ
โอ้ ตุ๊
เกือบ คิดว่าจะบ่ถืก
อ๋อ มันดิ้นเนี่ย มันดิ้น เอาใส่คอง ใส่คอง
ใส่คองมา อ้าว
อัดงา อัดงา อัดคอง อัดงาคองดีๆ เด้
เดี๋ยวมันไปได้
แล้วบ่
ไปแล้ว ไปเลยมัน เรียบร้อยบ่
เย้ย
เนย ถืกแล้วบาดนี้
สูตรยิงสนุกเกอร์
เอ้า <laughs> ไปเลย
เบิ่งน้ำมันขุ่น
โอ้ย นี่ก็เป็น
โอ้
ได้คือเก่า
มันบ่ไปใส่ดอก เรียบร้อย
ปู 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 ปูตัวใหญ่ ปูตัวใหญ่ ไปไวเถอะ เอาเลย โอ้ย โอ้
แม่น
ปู ปูคาย เนี่ยของน้อยเต็มเลยเด้ เห็นเหรอ เออ
โอ้
เต่า เต่า
เต่าหยังอัน
เต่าน้อย มันว่าเต่าสันๆ บ่แม่นเนาะ
เต่างับบ่
เอ้ย เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยง
เอาไปเลี้ยง
เออ ลองได้ไปใส่เครื่องแข้วมันเลย
กลับเลยเนาะ
ลายงามเนาะ
มันเต้าอีหยังอันนี้แดงๆเนาะ เนาะลายคือเสือนี่ เนาะ ลายคือเสือ
เป็นลายเนาะตัวแดงๆเนาะนะฮะขี่ออกเลย้
โอ ขี่ออก ลามก็
มันไม่เต่างับ
มันจะงับมือนะเนาะอ้าว
ขี่เลย
ขี่อีกแล้ว โอ้ย
ขี่เก่งอยู่เนาะ
เอา
เออ
เห็นบ่โหมัน
เอามือแยงด้วย
โอ้
<laughs> เต่าน้อยคนนี้
มีแม่พญาติอะไรเพิ่งเอาแม่พญาติออกก่อน มื้อนี้ซื้อเล็กเต้าโลด มาแต่ละเทื่อบ่ได้เต้า
มันนี่หมานเต่าเนาะ
เอาเต้าไปได้บัดนี้ เอาของ
ไปเดินทางกลับคนเลย ถือว่าป่าถือว่าได้หลายเติบคนเลยจักป่าจักกันกระปูเก็บเรียบเนี่ยได้กินเป็นคนเลย ว่าตอนนี้พอได้พานกินข้าวแรงเถอะ ประมาณ12 โมงคืนคนเลย เที่ยงคืนเลย ไปหาอยู่กินข้าวน้ำก่อน งอยงอยหันงอย เนี่ย ผู้ทองให้เวียก
เอ้า
เลย งอยตะโปดเนี่ยนะ เรียบร้อยทุกคนเลย คิดว่าจะบ่ถือเลยถือเสย ต่อนกหัวงอกทุกคนเลย เรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่เติบด้วยนกเลยนะ หมานขากลับทุกคนเลย จัดซะทุกคนเลย คิดว่าจะบ่ถือสูงเติบ ลงกับหม่อง <laughs> ไปรอกลับอีกคน ฮอดที่พักแล้วคนเลยโอ้ หามัดหาเห็ดต้องกันเลย บอกให้เฝ้าแคบบ่เฝ้ามาสองโตสามโตนะไปน้ำคนเลย หามาฮอดพร้อมกันเนี่ยละ หาอยู่ให้กินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้
เอาไปเบิ่งครับมันเต่า
นะ เบิ่งผลงานเขาดูบาทนี่ ว่าจะได้หลายทำใด เอาใส่กระซ้ำนี่เลยนี่ ถกใส่กระซ้ำนี่
มาน้อยก็เยอะได้ อีปูอันนี้
กระปู
กระปูอีปู
โอ้กระปูคาย
ปูข่ายแล
โอ้หลายตัวเติมเนาะ
นี่มาเบิ่งคลองคอยพี่
อ่าเลย ของเลย
เม็ด อีปู
ลงสูง เอาเลย
อืม อืมดอกละนี่ อืม อ๋อบักลายลูกบัดนี้
โอ้ไปแล้ว
นั่นไปแล้วนั่น นั่นตัวนั้นไม่ตัวนั้นเอาไปเลยได้อ่า ตัวไปแล้วแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ผลงานคืนนี้ทุกคนเลย มีแต่ป่ารอบนี้ ใหญ่เนาะป่าเนาะ
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยทุกคนเลยอันนี้เป็น ปลากั้งทุกคนเลยปลากั้งภูมันจะตัวใหญ่นี่ทุกคน ปิ้งใช้ปิ้งกินทุกคนเลย พอได้กินข้าวแรงเถอะปิ้งป่าอะไรกินกับกระปู
โอ้ ควันนึงเสือโหดเลย
มาทางนี้ผัด ในพานกล้องเพิ่นหนึ่งเข่าทุกคนน่ะ ใส่อันนี้คือแบบเดียวกับเขาหนึ่งอันหนึ่งเข่าเหล่าเนาะ
เคย อืม
หัวตุนใหม่ทุกคน
เคยนึ่งบ่
นี่เป็นอันนี้เป็นโยมอันนี้เนาะ
โยมแล้วนี่
เป็นโยมทุกคนเลย อยู่ในลุ่มนี่แหละเป็นน้ำทุกคนเฮ็ดเป็นสองสั้นนะทางลุ่มเป็นน้ำทางเทิงน่ะเป็นเข่า ใส่หนึ่งใส่โยมทุกคนเลย คือกันแล้วก็เข้าหนึ่งเข่าเหล่าเนาะ
อืม
สไตล์เดียวกันโลดนี่ โอ้ไปหลายหม่องเห็นหลายที่ทุกคนเห็นหลายแนวทุกคนเลย แต่ละคนเฮ็ดบ่คือกัน แต่แบบนี้ก็สะดวกสบายได้แบบนี้ได้
มันสุกไวได้เนี่ยนี่
สุกไวเนาะ
สุกไว้แล้วแบบนี้
คันใส่กระบังไม้นี่อาจจะซ่าได้เนาะ
ช้าแล้วตัวนี้ไว
ตัวนี้ไวกว่าเนาะ ซ้ำนี่นี่3คน4คนนี่กินอิ่มสบายหมอเสร็จเนาะ
อิ่มแล้วสำนี้
สวดมันสวดมันก็จะสุกบ่อนสวดนะ
สุก
มันตกใจเบิด
สุกเนาะ
อืม
เวลามันชุกแล้วมันโยบลงบ่
<laughs> มันยุบลงคือผักนี่วะมันยุบแล้วเนาะ
มันยุบแล้ว
โอ้ยคืองอมันละขวำเลยจะบ่ได้กินได้ดอก
โอ้มันลุกเด้มีเริ่มลุกในนะเริ่มแฮมนะ
มันลุกก็บ่ได้อีก
มันแฮมเนี่ยมันคลามมอเด้
นั่นนี่บ่ ให้มันใหม่ทั้งข้างมันเนาะอะไรก็เนาะ
อืม
แบบว่าเฮาหนึ่งคอยหนึ่งใส่ถ่านมันเอาเนาะ
เออคนนึงที่ทำได้อยู่
หนึ่งใส่ถ่านเอาเบิ่ง
เออ ก่อน
พระคนเนาะ
อืม นึงที่ทานมัน
นี่ พระเอาหย่องใส่ถ่านมันเอา ได้แล้วบัดนี้ ได้แล้ว หย่องใส่ถ่านมาเลยบัดนี้นะ เสียทานเลยบัดนี้ เพราะว่าไฟมันลุกทนเลยไฟมันลุกมันสิไหม้ทั้งข้างมันจะมันไหม้จะมันเข่ามันแหมเลย มันคือสไตล์คือบังข้าวหลามไฟไหม้แหละ
หาไผ่แล้วก็
<laughs> คักๆเว้ย สองคนสามคนถือนี่ไปกระดีคือกันได้ไหน
เออ
บ่ได้ยากถือหวดถือมวยเนาะ อ๋อในพานเพิ่นนี่มีเอามาแต่ใส่หมอนี่
อืม โอ้มอตะเก้าได้มอนี่
คอยไปเจ้าคือบ่เห็นแต่เทื่อผัด
<laughs> บ่ได้ไปเด้ปลาอยู่ เฮิน
ปลาอยู่เฮือนอ๋อ
อืม
มานเพิ่นก็หลายรอบเลยโดนนี่หาก็เห็นรอบนี่อันหมอที่ว่าหมอวิจังดีเนี่ยที่หมอแกงบ่หมอหนึ่งเข่าอะไรเลย เป็นนั่นนี่หมอหนึ่งเข่ารุ่นนี้ผัด มีอย่างอีกอันนี้ อ๋อตัว
ขางส้มหมูป่าก่อน
เพิ่นได้หมูป่าเราส่มหมูป่ามาปิ้งแล้วมื้อนี้ทุกคนเลย
โอ้ ปิ้งบ่คักเลยสม
บ่าวภูทรบ่
เฮ็ดได้สามมกบ่
เออมีแต่ กินแล้วแหละ
ปิ้งสมทุกคนเลย
สมนะ
สมหมูป่า
มันบ่เป็นคัก
เพิ่นย่านบ่เป็นคักน่าจะบ่แซ่มปานใดเรื่องให้สมหมูป่านี่ บ่กล้ากินดิบ เอาถามว่าข้าวสุกเพิ่นแหละแต่ก็ให้อยู่ให้กินเท่านี้ปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งกระปู กินแรงเท่านี้หลายเมนูมื้อนี้ สมหมูป่านำก่อน เมนูเรามีหลายอย่าง ปิ้งปลา บ่ได้ทางบกเราต้องเอาทางน้ำ <laughs> นี่บ่ได้ทางหนึ่งก็เอาทางหนึ่งทนเลย
ปิ้งบ่ทำ
เอาอยู่มันยังติ่งอยู่ตัวนี้ปะ ตัวมันบ่ติ่งนี่
มาทำปิ้งปลา
บ่ทำปิ้งกระปู
กระปูกระปิ้งได้ นี่ มัน ขณะว่าจีนนะปลาปิ้งกับถามหมอเข่าสุกก่อนคนเลย ว่าหมอเข่าพอได้สุกเทื่อพยานไฟมอดเนี่ย หมอเข่าสุกเลยจึงค่อยปลามาขาง หนีบแล้วแล้วดอก ขึ้นอายแล้ว นอนแล้วมาดำตอนนี้ โอ้ยังเนาะ <laughs> คิดว่าหลับหรือสันดอก <laughs> ตัวนี้กันนะ แดง แล้วยังบ่หลับนั่นได้ <laughs> โอ้ตัวน้อยลูกมัน <laughs> มานำกันเลยทนเลย เป็นไง สุกแล้วบ่
อืม
ใกล้แล้วบ่
คือว่า
สุกแล้วไปแล้วเลย
อืม
ปิ้งปลาก่อน ไฟจะมอดหนึ่งเข่าทนเลย ปิ้งปลาก่อน
ได้เวลาตำแจ่วกัน ตำแจ่วกินครับ กินป่านะ
โอ้ก็
แบบรุ่นนี้รุ่นได้ตากออกเนาะ
เออตักเอาเลย <laughs> คนเฒ่าเลยเด้อมัน
เอาที่ถอกลงเลย ถอกเลยไม่ได้เนาะ
โทรเลยกันน้ำคือกับเปยไปแล้วจานแล้วเขานี่
ต้องได้ตากออก
จะใส่เรือตีบเลยนี่
บ่มีแต่แนวนี้เถอะนาละเอาแยงมานำ
อืม
เอาใส่แยงอะไรจังโป่งใส่บ่เฮาแล้วเขายกแยงเลยจะสบายกว่า อันนี้เขาตักออกมันได้ซาหน่อยหนึ่ง
เบิ่งตั้งเผาปิ้งป่า
พริกก็แม่นจิไหมก่อนสุกนี่เป้า
หอมๆกลิ่นหอมๆมัน
ทุเหลืองคักขนาด <laughs> ป๊าดมันเหลืองคักแต่อันนี้
โอ้พินไหวอีหลี
จับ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 
โอ้ย ไหม้หมดเลยนี่นะ
โหบ่ได้ไหมมันเหลืองอ่ะนะ นั่นมาพริกโพด ตัวนี้เจียวตัวนี้
อืม
ตัวน้อยนี่
มันจี้เอามันหักเด้ โอ้ กลิ่นหอมตีดังจ้วยจ้วยโลด บรรยากาศยามดึกๆลมก็เย็นๆ
ส่วนสมหมูป่านี่สุกแล้วทุกคนสมหมูป่านะ อันนี้ก่อนยังเหลือแต่ปิ้งปลา
เราจะเอาบนเก่านี่วะ อย่าพิมพ์เอียงมาเลย
อุ้มมันเถอะนะปามนี่เนาะ มันจะได้
มาทำปิ้งปลาก เป็นแซ่บอะเนาะ
นาน จวดจวดเลยได้นาน
แซ่บๆข้างในเลย
นานเห็นบ่โผน
มัน
ปิ้งปลาเด้ออย่าไปเผาคือค่อยปิ้งจีหมูเลย จีชีหมูไหม้อะตอนเลย
มันเถอะนะป่าแนวนี้ก็เนาะ จัด
มัน
สดนะ ละ ตัว นี่
อืม มันไม่ใช่นี่เลย แต่ตัดมาเจอกัน
จะปลูกผัก
ตัดไม้มาชักให้ ไผ่
มันบอก
รักตากล้องนี่ ตัดไม้ ลักไผ่
เอ๊ โอ้ยมวนสุกเลยที่นี่นะพาน
ถูกแล้ว
สุกเลยนี่เนาะ ละ
มาตาลักมาชัก
ทุก
มันเชิดผ้าเนาพอดีเคาะ
มันจะได้ใหม่ทุนนี่
เจะเคาะเฉยๆเลย
นี่
ด้านหลักมันที่ขึ้นมา
เขา โอ้ตัวนี้มันเลยนะปลาดุก ไอ้ ป่า ร้อย สมหมูปิ้งปลา
ตักกลางคืนนี่เลยนี่ ก็เฮาส้มนี่ มาจะเข้ามา กินข้าวพร้อมนั่งกินไผ่พร้อม
นี่ อาหารเฮาก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย มา พี่น้องกันมากิน ข้าวเด็กน้ำกันทุกคนเลย คันภาษาไทยนี่
<laughs>
เที่ยงประมาณ1 โมง 2 โมงคืนนี่ว่าจั่งใดเกาะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนบ่หรือว่าตี 1 ตี
<laughs>
2 เนาะ
ตีสอง
ตอนนี้ประมาณตี 2แล้วคนเลย
อืม
ออกมาแต่พุ่นนะ ประมาณเที่ยงคืนแต่นี่ตี 1 ตี 2เลยเดี๋ยวนี้จะค่อยได้พากันได้กินข้าวทุกคนเลย มากินข้าวกันทุกคนเลย
<coughs> ข้าวนำกันเด้อ คือสิแซ่บอยู่ดอกแต่คอยดอก
มาเด้อทุกคนมันเข้ากัน
คัน
กินปิ้งปลา
คันแต่เจ้ามาซีเมืองนำแต่คอยกะ
ส้มหมูเนี่ยหมูปลาเนี่ยโอ้อาหารแซ่บแม่น
คอยก็ว่าแซ่บอยู่ได้นี่ มันหิวเขา แต่คอยหิวเขา
ข้าวนั่งผิงไฟ
บรรยากาศก็หนาว
นั่นโอ้สินขาวคักขนาดคนนี้ ป่านี่ ปลาโคกั้งนี่ ตัวขาวคักนะ ดูสมุปลาเนี่ย
ส้มหมูแล้วก็ เขาเจ้าจะเอา ใบมะยมใส่
เวลากินข้าวบ่าย2 โมงเลย
ชีวิตมีการเคลื่อนไหว จะกินหยังมันก็แซ่บ
ยังมาตีมือนิ่งมาจาก
มาป่ามาดง
ว่าประเภทหลักหน้าหลังนะ
อ่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มกะหานอนพักผ่อนทุกคนเลย มื้อตอนเช้าไปแล้วเจอกันใหม่เบิ่งให้ทีมงานเขาพากันนอนแล้วบ่ โอ้ อันนี้บนนอนของ บ่าวภูธรเพิ่น หลับแล้วทุกคนเลย บ่ายสองแล้วทุกคนเลย ตีสองแล้ว ส่วนกินข้าวกินน้ำแล้วพอดีตีสองทุกคนเลย <laughs> เบิ่งบนนอนในผ่านกล่องก่อน โอ้มันนอนในผ่านกล้องเพิ่นมีเปได้ในรอบนี้ได้ มีเปแล้ว แต่เก่าเพิ่นนอนอยู่ขี้ดินแต่เก่าเด้อ <laughs> มันได้เปแล้วสบายไปเนาะ
ลองคดีนี้ เนาะ หากไปสนุกแล้ว
เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ แต่เก่าสิโอ้ยในผ่านกล้องสิ เอาเป็นหยังตัดใบไม้ปูข้างปลั๊กไฟแล้วก็รับเลยสบายทนเลย ลองดู ในการนี่บ่
ได้บ่ ได้เลย
ดีบ่ย้านบัดนี้นะโอเค ไปหานอนพักผ่อนก่อนทุกคนเลย มื้อตอนเช้าพ่อๆใหม่ทุกคนตอนนี้บาย สบายดี